สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้ผม จะพาใบบุญไปอาบน้ำ จะพาดูออกกำลังกาย ดูครับตอนนี้เจ้าตัวกำลังลุกลี้ลุกลนอยู่ ด้วยไม้เรียวอันเล็กเพียงนิดเดียว จะควบคุมใบบุญอยู่หรือเปล่าเดี๋ยวไปดูกันนะครับทุกคนมวยเขาก็ถืออันหนึ่งเหมือนกันนะ
นี่
คนละอันนะครับผม ดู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 
<laughs> มุดเอาแล้ว
ดูดูดูมุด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 ดู
สวัสดีค่ะ อยู่กับเราในช่อง PlaiMam Channel นะคะ
ไม่ไม่ไม่
จะพาตุตะกับแม่เหมยไปอาบน้ำนะคะ Hello good morning everyone
ไปบุญลูกพ่อ
อยากออกแล้ว อยากออกแล้ว
นี่คนนี้หน้าหน้าลงไปจอยเลยหน้าลงไปจอยอยากออกมากปะเดี๋ยวพาออกพาไปเที่ยว
เอาว่าวิ่งเล่น ดูมุดแล้วนะคะ มุดแล้ว โอ้ดันเอง ดันเองเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หน้าเขาอารมณ์ไปจอยหน้า
โอ้ยพอออกมาได้แล้วนั้น
เดี๋ยวบุญเดี๋ยวอย่าเพิ่งออกเดี๋ยวไม่อย่าเพิ่งอาบ
อ่ะช่วยพ่อเอาดันออก
เดี๋ยวบุญเดี๋ยว
กำลังจะเปิดบ้านให้เปิดประตูให้นะคะ หนูออกก่อนแล้ว หนูออกออกมาแล้วพ่อ ออกได้เหรอ
บุญเดี๋ยว
<laughs> อย่าออกแรง อาการก็จะประมาณนี้นะคะ
ถือเป็นบุญ บุญถอยก่อน
อาบน้ำยามเช้าๆ เอาเปิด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 อ่ะอ่ะช่วยพ่อเปิดแล้ว
บุญเดี๋ยว
ช่วยพ่อกี้เปิดแล้วตอนนี้ <laughs> ปก ปก ปกปกปกโอ้ดูสู้ด้วยโอ้โอ้อ่ะช่วยพ่อเปิดแล้วดึงอีกดึงอีก
บุญเดียว
ดึงอีก มาแล้วมาแล้ว
ไอ้เด็กดื้อไป อาบน้ำกับพ่อไป มา ไม้เรียวเพียงอันเดียวจะควบคุมใบบุญได้หรือไม่เมยมานี่มามา มามามา มาเมยมา มา
ประตูมันปิดเถอะ
เมยมา
เหมยมาเร็ว
คัดไง คัดมาแน่ผู้จ้าโซ่มือขัน
เอาไปแล้วตะคัน <laughs> วิ่งเอาตะคันแล้วเอา เอามาเอามาเอามามามาเลย
เมื่อตั้งแอนมาเที่ยเนี่ย
เรียบร้อย
จานอาโบลอกอยู่
จานจานโบโบเอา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 
เออเออเออข้างหลังไง
วันนี้ปะ หนูจะเอาลูกบอล พ่อก็เอาลูกบอลไหน ไปแล้ว ดู เขาจะได้ลูกบอลเขาค่ะ อาคีมแล้วทางนั้น แหม ตะขาดดีแล้ว หมอเลยเนี่ย ไปไปไปวิ่งวิ่งวิ่งโอ้ได้ลูกบอลห่วงลูกบอลจะเอาลูกบอลไปด้วยหนูจะเอาลูกบอลไปด้วย อ่ะ จะเอาลูกบอลไปให้ได้เลยนะคะ ไปแล้ว อาบน้ำก่อนลูกอาบน้ำก่อน อาบน้ำก่อน เอาลูกบอลไปอาบน้ำด้วยนะคะ